กรณีของอดีตพลทหารที่ซักชุดชั้นในให้กับนายทหารนะครับล่าสุดมีความเคลื่อนไหวออกมาจากทางโฆษกกระทรวงกลาโหมครับล่าสุดในทางโฆษกเปิดเผยว่ารู้แล้วว่าพลทหารที่ซักชุดชั้นในนั้นอยู่ในสังกัดกองทัพเรือซึ่งในขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างการประสานข้อมูลแล้วก็หาตัวผู้บังคับบัญชาครับ พลเรือตรีธนิตพงศ์สิริเศวตศักดิ์โฆษกกระทรวงกลาโหมระบุว่ากรณีคลิปพลทหารถูกใช้ให้ซักชุดชั้นในให้กับเจ้านายนั้นล่าสุดตรวจสอบแล้วพบว่าอยู่ในสังกัดของกองทัพเรือครับขณะนี้อยู่ระหว่างการติดต่อไปยังอดีตพลทหารรายดังกล่าวแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้เบื้องต้นเป็นการติดต่อไปเพื่อตรวจสอบข้อมูลหาตัวผู้บังคับบัญชาก่อนที่จะสืบสวนสอบสวนตามขั้นตอนซึ่งหากพบมีการกระทำผิดจริงก็จะต้องดำเนินการทางวินัยกับผู้บังคับบัญชาต่อไป ส่วนการให้ข้อมูลเมื่อวานนี้ท่านก็ระบุว่าเนื่องจากตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจนภาพในคลิปก็ไม่มีอะไรที่สามารถระบุตัวบุคคลได้กระทั่งมีผู้ติดต่อให้ข้อมูลมาที่กองทัพเรือพร้อมกับยอมรับว่าแม้กระทรวงกลาโหมจะสั่งห้ามไม่ให้ทหารชั้นสัญญาบัตรนำพลทหารไปใช้ในกิจส่วนตัวแต่ก็ยังมีบางรายที่ฝ่าฝืนจึงขอให้พลทหารที่ถูกกระทำร้องเรียนมาที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของกระทรวงกลาโหมได้หรือว่าผ่านทางแอปพลิเคชันในโครงการพลทหารปลอดภัยของกรรมาธิการการทหารได้